ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับ
ว่า
มาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชม
ว่าไง
วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกบัตรเกน่าผู้ชมมีคนฝัดข้อความคนหนึ่งคุณผู้ชมผมลบทิ้งหมดเลยนะผู้ชมครับข้อความที่เขาฝัดมานะครับโอเคผู้ชมครับอย่าฝัดข้อความนะครับพี่ลบทิ้งเรียบเลยนะผู้ชมใครมาฝัดข้อความใส่พี่พี่ลบนะครับผู้ชมประกาศรางวัลห้ารางวัลครับมา
เอ้า มันไม่แก่จะเอาอะไรไปอ่ะ
ดูดีว่าใครจะได้ผู้ชมวันนี้คนแรกจัดไปผู้ชมโอ้โห
ก็หนูทำไปแล้วมันเสียตังค์
มาเป็นมาสค์ไรเดอร์เลยผู้ชม จังหวะนี้ผู้ชมคนแรกก็เอาไปเลยผู้ชมครับนี่
อืม มันก็ไม่ต่างอะไรกับไปทำใหม่อ่ะ
อ่าคนแรกผู้ชมรับไปเลยผู้ชมนี่คือคนแรกที่ได้รางวัลผู้ชมนี่โอเค นะครับแล้วก็ต่อไป
ไม่ต่างอะไรกับทำใหม่นะ
ไปดูคนที่สองผู้ชมว่าใครจะไปได้ผู้ชมค่ำคืนนี้อ่าคนนี้ผู้ชม คนที่สองผู้ชมก็คืออย่างที่ผมบอกผู้ชมผมแจกจริงผู้ชมแต่อย่าฝัดข้อความผู้ชมเม้นแค่ข้อความเดียวพอนะครับถ้าน้องดวงดีน้องได้แน่นอนผู้ชมแค่เข้ามาคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์นะผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลยผู้ชม เม้นไว้แล้วก็รอดูตอนเย็นผู้ชมว่าน้องจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าผู้ชมครับก็คือไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวพี่เติมเข้า ยู ไอ ดี ให้เลยผู้ชมเรียบร้อยผู้ชมก็เติมให้อย่างนี้เลยผู้ชมเรียบร้อยเติมไปแล้วนะครับ โอเคต่อไปก็
ไม่ต้องโอนหรอก
ไปดูผู้ชมครับคนที่สามผู้ชมอ่าคนนี้ครับผู้ชม
ไม่ต้องโอนหรอกยี่สิบบาทอะ
คนนี้คนที่สามผู้ชม
พอกันก็ไม่แก่เลย นั่นก็จะโอนมาให้สิบแปดบาท
มาครับนี่ อ่ะคนที่สามชม จังหวะนี้ก็
หืม
เติมเลยชมนี่
โอ้ยไม่ต้องโอนมาหรอกเก็บไว้เถอะ
อ่ะเติมให้แล้วชมคนที่สามชมต่อไป นะครับไปดูคนถัดไปชมคนที่สี่ชมนี่ ยู ไอ ดี ครับนี่
เกี่ยวอะไรกับน้องหนูล่ะ
มา คนนี้เป็นคนที่สี่นะครับก็
เออโอนมาโอนมา
ช่วงนี้ฟรีไฟก็กิจกรรมเยอะชมของฟรีเยอะชมแล้วก็อย่าลืมชมเอาเข้าไปเล่นกันด้วยชมอย่าลืมเข้าไปเล่นเข้าไปรับของฟรีกันด้วยชมช่วงนี้ก็กิจกรรมดีๆมีเยอะมากชมครับผมก็
โอนมาสักเท่าไหร่โอนมา กี่แสนก็กำลัง
ไม่ค่อยได้เล่นเลยชมแต่ว่าก็พยายามเล่นๆอยู่ชมช่วงนี้
ต้มน้ำจะอาบเนี่ยหนาวหนาวมากเลย
พอดีว่าติดไลน์เรนเจอร์ชมว่ามันมีตัวละครใหม่มามันเอ็กกับ เอ่อ คนชนเทพชมแล้วผมก็ได้ตัวที่เก่งที่สุดในนั้นมาแล้วชมก็คือเทพโพไซดอนชมเหมือนโพไซดอนจะเก่งสุดนะในคนชนเทพเอ้ยใน
ได้แค่ถังน้ำร้อน สองตัว
โคโลโบรอบนี้เพราะว่าพลังโจมตีมันเยอะสุดอ่ะผมก็เลยจัดเลยชมแล้วผมก็ได้มาด้วยชมหนึ่งตัว
ตามคิดอยู่ ตลาด เหมือนมันเสียแค่ตรงตูดกาน้ำร้อนอ่ะก็เลยได้กาสองอันสอง
มาไปดูคนสุดท้ายมา คนสุดท้ายชมมาใครเอ่ย นี่ผู้ชมคนสุดท้ายผู้ชมก็รับไปเลยผู้ชมข้างในค่ำคืนนี้ผู้ชมก็ทุกวันเสาร์นะครับมีแจกบัตรแกหน้าอย่างนี้ผู้ชมใครอยากได้บัตรแกหน้าฟรีก็กดติดตามมาผู้ชมแล้วก็ทุกวันเสาร์นะครับเราก็จะมาแจกกันอย่างนี้เลย
เก็บไว้กินกันนะเนาะ
แค่อย่าฝัดข้อความก็พอผู้ชมครับกดเม้น
โอนมาโอนมาอีกเดี๋ยวอีกสิบกว่าวันก็ไปเบิกตังค์ได้เนี่ย
ยู ไอดีไว้ผู้ชมครับ กดไลค์กดคอมเมนต์
นะตูน
ยูไอ ดี ผู้ชมแล้วกดติดตามผู้ชมเรียบร้อยโอเคแจกง่ายๆอย่างนี้เลยผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับก็แจกไปที่เรียบร้อยผู้ชมแล้วก็
อีกสิบกว่าวันน่ะ
สำหรับใครที่ผู้ชมอยากได้บัตร Garena ผู้ชมอยากหาซื้อบัตร Garena ผู้ชมก็แนะนำเว็บขั้นเทพผู้ชมครับเติมตรงก็มีผู้ชม เติมตรงแบบเติมแบบถูกๆผู้ชมว่าแบบผ่านยู
นั่นแหละสมน้ำหน้าอยากทำกันไม่มีประกัน
ไอ ดี อย่างเดียวผู้ชมนี่ครับ ไม่มีการ refund หรือการดึงคืนแน่นอนผู้ชมครับ
บอกแล้วให้ทำอย่างที่กูบอก
คือแบบเติมถูกสะดวกปลอดภัยไว้ใจขั้นเทพผู้ชมก็เติมที่เว็บขั้นเทพกันได้เลยผู้ชม
ต้องมานั่งส่ง
หรือจะเป็นบัตร Garena บัตรเติมเกมบัตรทุกอย่างผู้ชมมีทุกบัตรเลยผู้ชมเห็นปะก็สามารถหาซื้อได้ที่เว็บขั้นเทพผู้ชมครับ
เกมชาติ
item code ตอนนี้มียังยังไม่มี
งั้นก็อย่าบ่น
ไอ ดี เกม อ่ะ ไอ ดี เกมมีขายนะผู้ชมตอนนี้ ไอ ดี เกม พี บี นะผู้ชมอันนี้ เป็นส่วนของเกม
เปิดลูกเล็กมัน
พีบีเกมตำนานนะ
มันเล็กกว่าเรื่อง
พี บีหมดเลยเหรอ ว่า พี บี หมดเลย ฟรีไฟป่ะเดี๋ยวดูรหัส ฟรีไฟผู้ชม เกี้ยง อาร์ วี เกี้ยงไม่มีผู้ชมครับโอเคตามนั้นผู้ชม
นึกว่าจะไปบอกมาเก้าสองสี่เจ็ด
พอละแจกแล้วผู้ชมครับไปแล้วนะผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมติดตามผู้ชมครับก็จะมีมาแจกทุกวันเสาร์ผู้ชมคลิปไหนที่เขียนว่าแจกเพชรเมนยูดีไว้ก็สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ผู้ชมครับก็โอเคไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เก้าสองสี่เจ็ด